สุดในรุ่นนะคะ แถมหล่อเข้มเต็มสมรรถนะสุดๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ กับรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ C สี่สิบสาม Coupe AMG แถมเป็นรุ่น Facelift ด้วยค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงที่สุดในรุ่นต้องคันนี้เลยนะคะ ถ้าพูดถึง C Coupe นะคะ มาพร้อมกับรูปทรงที่สวยเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ และเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ครองใจทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเลยค่ะ ขับสนุกมากๆนะคะ แล้วก็ C สี่สิบสาม Coupe เนี่ย ถือว่าเป็นพี่ใหญ่แล้วก็เป็นตัวสุดในรุ่นเลยค่ะ เป็นตัว AMG Performance ทั้งคันเลยนะคะ สวยมากๆ พร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกของ AMG ด้วย ยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าคันนี้เสริมหล่อมาให้แบบหล่อสุดๆเลยนะคะ กับกระจังหน้าแบบ จี ที นั่นเองค่ะ ไฟหน้าได้ Multi-Beam ด้วยค่ะ จะมีลงในรุ่น Facelift นะคะ เป็นไฟหน้าตัวปัจจุบันล่าสุดและถัดมาเป็นล้อนั่นเองค่ะ รถจะหล่อไม่หล่อนี่ดูที่ล้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายของตัวล้อนะคะ รวมถึงคาลิเปอร์เบรกสีแดง AMG แบบนี้หล่อสปอร์ตสุดๆเลยค่ะ ตัวลายของเขานะคะจะเป็นลายเฉพาะของ AMG สี่สิบสาม สำหรับด้านข้างนะคะ รถคูเป้ก็คือจะเป็นแบบ สอง ประตู สี่ ที่นั่ง สองบวกสอง นั่นเองค่ะ ด้านบนเป็นตัวหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ เปิดในส่วนของตัวหลังคาซันรูฟด้านบนได้ค่ะ กระจกเป็นแบบ frameless นะคะ แล้วก็ประตูด้านหน้ามีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ ทำให้การขึ้นลงสะดวกสบายมากๆ การขึ้นลงด้านหลังก็คือพับเบาะสปอร์ตด้านหน้าไปก็สามารถใช้ฟังก์ชันได้อีก สอง คนด้านหลังเลยทีเดียวค่ะ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะคะของตัว C สี่สิบสาม ก็คือขอบกระจกทั้งคันจะเป็นสีดำด้วยค่ะ ต่างจากตัว C สองร้อย หรือว่า สองห้าศูนย์ ทั่วไปนะคะ ที่จะเป็นสีเงิน คันนี้ถึงบอกว่าสปอร์ตแล้วก็หล่อเข้มมากๆด้วยค่ะ ไฟท้ายค่ะ ดีไซน์ใหม่รวมถึงชุดแต่งทั้งคันด้วยนะคะ และคันนี้มาพร้อมกับปลายท่อคู่ที่เป็นของ AMG สี่สิบสาม และอีกหนึ่งสิ่งค่ะนี่เลยค่ะ มี Hand Free Access ด้วยนะคะ ใช้เท้าเตะเข้าไปด้านล่างง่ายๆ หยิบของใส่ของก็คือสะดวกสบายมากๆ พื้นที่เก็บของลึกมากๆเลยนะคะ เราเห็นด้านนอกว่าตัวรถ slope แบบไหน ด้านท้ายรถก็คือมีความลึกแบบนี้เลยค่ะ แถมยังปรับเบาะเพิ่มอีกด้วยนะคะ ใครที่เป็นสายสปอร์ตแล้วอยากตีกอล์ฟคันนี้ก็คือสามารถขนไม้กอล์ฟไปได้ด้วยค่ะ ปิดนะคะจะเตะก็ได้หรือว่าจะใช้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบกดง่ายๆแบบนี้ก็ใช้งานได้ครบจบเลยค่ะ พูดถึง C สี่สิบสาม แล้วหัวใจหลักของเขาอยู่ด้านหน้ารถตรงนี้เลยค่ะ กับขุมพลัง AMG หก สูบเลยนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ ใครที่หลงรักในขุมพลัง เอ เอ็ม จี แน่น ๆ แบบนี้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะสำหรับ C สี่สิบสาม Coupe AMG รุ่น Facelift มาพร้อมกับขุมพลังถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า และคันนี้นะคะวิ่งน้อยมาก ๆ ด้วยค่ะ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือสำหรับใครนะคะสนใจคันอื่น ๆ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก สองร้อย คันแบบจุใจเลยนะคะ ด้านในสปอร์ตไม่แพ้ด้านนอกเลยค่ะ หล่อเท่มากๆ ไม่ว่าจะเป็น trim การออกแบบต่างๆนะคะ คอนโซลด้านหน้าจะหุ้มหนังเดินด้ายแดง ตัวเบาะมีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เป็นวัสดุที่มีความพรีเมียมมากๆ รวมถึงแซมในส่วนของตัว Alcantara ด้วยนะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงทั้งตัวเบาะเลยค่ะ ทรงสปอร์ต bucket seat ของเขานะคะ จะมีปีกเบาะที่ใหญ่มากๆ และสังเกตดูว่าตัวเบาะจะเป็นแบบเจาะรูด้วยนะคะ เพราะว่านี่เลยค่ะ เขามีฟังก์ชัน Heating Seat นะคะ สามารถปรับระดับอุ่นร้อนได้ถึง สาม ระดับด้วยกันค่ะ ความสปอร์ตยังไม่หมดเท่านี้นะคะ จุดเด่นอยู่ที่นี่เลยค่ะ belt นิรภัย เอ เอ็ม จี สุดสปอร์ตเลยนะคะ ทั้งคู่หน้าด้านหลังก็เป็น belt สีแดงแบบนี้เลยค่ะ มีเฉพาะรุ่นตัวท็อปอย่าง เอ เอ็ม จี เท่านั้นนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่ารถท็อปๆแบบนี้นะคะ ต้องมาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester ด้วยค่ะ และพวงมาลัยของเขานะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของรถ เอ เอ็ม จี เลยค่ะ เป็นแบบก้านที่เป็นเฉพาะของรุ่น เอ เอ็ม จี เลยนะคะ รวมถึง mark พิษสีแดงด้วยค่ะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางรุ่น C สี่สิบสาม นะคะ เขาจะเป็นสีเงินแบบนี้ค่ะ ให้ความหรูหรามากๆเลยนะคะ แอร์ด้านหน้าเป็นแบบ สอง โซน และหน้าจอตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นแบบใหม่ค่ะ เป็นขนาดที่ยาวขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นจอสีด้วย จอนี้จะโชว์ในส่วนของการแสดงมัลติมีเดียทั้งหมด รวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็โชว์ที่หน้าจอนี้ด้วยค่ะ การตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็ Connect ได้เช่นกัน รวมถึงดู Navigation นะคะ เราสามารถใช้งานผ่านตัว Touchpad หรือว่า Controller ได้ ตัวท็อปแบบนี้นะคะ ลองมาดูเลยค่ะว่าคอนโซลมีให้แบบเต็มครบทุกปุ่มเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Manual ของ เอ เอ็ม จี โหมดการปรับตัวโช้คนะคะ รวมถึงโหมดป้องกันการลื่นไถล ใครต้องการปรับโหมดการขับขี่แบบไหนก็ปรับไปที่ Dynamic Select ได้เลยค่ะ ด้านหลังไปได้อีก สอง ที่นะคะ ถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็นรถแบบสปอร์ตสุดๆนะคะ แต่ก็ยังใช้งานเป็นครอบครัวขนาดเริ่มต้นได้เช่นกันค่ะ เขายังมีในส่วนของตัวล็อก ISOFIX มาให้อีกด้วยนะคะ ถือว่าใครมีลูกน้อยก็ใช้คันนี้ได้เช่นกันค่ะ belt ด้านหลังก็เป็นสีแดงมาให้เหมือนทางด้านหน้าเลยนะคะ รวมถึงช่องแอร์ที่สามารถปรับระดับแรงลมได้ ด้านหลังยังมีตัวลำโพงมาให้อีกค่ะ แล้วก็การใช้งานด้านหลังอ่ะนั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะ สรุปเลยนะคะสำหรับ C สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี Facelift คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สี่ หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยค่ะ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ราคาดีแบบนี้นะคะ แถมได้ขุมพลังถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะ สุดในรุ่นแบบนี้แถมได้ขุมพลังถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าพลาดแล้วจะเสียใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่ BENZ ที่เราจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ